สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอวนคณิตศาสตร์ เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่หนึ่งปีสองห้าหกสี่ โดยวันนี้จะมาเฉลยข้อที่ ยี่สิบเจ็ด กันนะครับ โจทย์ให้หาจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุด ซึ่งมี สองร้อยหกสิบสี่ เป็นตัวประกอบ สองห้าหกสี่ เป็นตัวประกอบนะครับ และมีจำนวนตัวหารบวกอยู่ทั้งหมด สองศูนย์สองหนึ่ง จำนวนพอดีนะครับ ถามว่าจำนวนเต็มบวกนั้นที่มากที่สุดจะมีค่าเท่าไหร่ ครับ โดยโจทย์กำหนดให้ มี ไอตัว สี่สาม สี่เจ็ด แล้วก็ หกสี่หนึ่ง เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อน กด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ เอ่ออันดับแรกต้องบอกก่อนเลยว่าการที่โจทย์บอกว่ามี สี่สาม สี่เจ็ด และ หกสี่หนึ่ง เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ย มันเป็นการใบ้อย่างมากแล้วทำให้คิดเลขได้ง่ายขึ้นมากเลยครับ เอ่ออันดับแรกอันดับแรกก็คือเดี๋ยวมาดูก่อนเลยว่าโกของเราก็คือต้องการตัวเลขเนี่ย ซึ่งเอ่อจะมีจำนวนตัวหารบวกอยู่ทั้งหมด สองศูนย์สองหนึ่ง จำนวนพอดีเนาะ โดยที่ มี สองห้าหกสี่ เนี่ยเป็นตัวประกอบด้วยนะครับ คำว่า สองห้าหกสี่ เป็นตัวประกอบเนี่ย ต้องลองแยกตัวประกอบย่อยก่อนว่า สองห้าหกสี่ เนี่ยมีตัวประกอบทั้งหมด เป็นอะไรได้บ้างนะครับ ก็แยกตัวประกอบ สองห้าหกสี่ ออกมาครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สองกำลังสองคูณหกสี่หนึ่งนะครับ แต่เนื่องด้วยจากการที่โจทย์บอกว่า หกสี่หนึ่ง เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วนะครับ ก็ ทุกอย่างก็ง่ายขึ้นอย่างมากเลยครับ จากนั้นโจทย์บอกว่าเอ่อจะมีจำนวนตัวหารบวกอยู่ทั้งหมด สองศูนย์สองหนึ่ง จำนวนพอดีนะครับ แสดงว่า ไอ ตัวจำนวนเต็มบวกเนี้ยมันต้องมี สองหกสี่ เป็นตัวประกอบ แสดงว่า มันต้องมีเลขสอง ยกกำลังอะไรสักอย่างหนึ่ง สมมติเป็นกำลัง a แล้วกันครับ คูณกับ หกสี่หนึ่ง ยกกำลังอะไรสักอย่างหนึ่งสมมติว่าเป็นกำลัง b นะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่มากที่สุดด้วยนะครับ โดยที่ มีจำนวนตัวหารบวกอยู่ทั้งหมด สองศูนย์สองหนึ่ง จำนวนนะครับ อ่ะ ทีนี้สมมติว่าไอ้ตัวเลขนั้นที่เราต้องการสมมติว่าเป็นตัว n นะครับ ตัว n ใหญ่เนาะ มีค่าเท่ากับ สองกำลัง a คูณหกสี่หนึ่ง ยกกำลัง b ความจริงแล้วเลขนั้นนะครับ มันยังสามารถมี สาม ยกกำลังอะไรสักอย่างก็ได้ สอง สาม ห้า ยกกำลังอะไรสักอย่างก็ได้นะครับ โดยที่ไอ้ตัวแบบเลขเลขฐานเนี่ย ที่เอามาคูณเนี่ย มันสามารถเป็นจำนวนเฉพาะอะไรก็ได้เลย แล้วก็มีจำนวนเลขชี้กำลังอะไรก็ได้เลยนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีตัวเนี้ยเป็นตัวประกอบ โดยที่ a เนี่ย ต้องมีค่ามากกว่าสองด้วยเนาะ มากกว่าเท่ากับสองด้วยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเออสองกำลังสองคูณหกสี่หนึ่งหรือสองหกสี่เนี่ยเป็นตัวประกอบของ n ด้วยนะครับ นอกจากนี้หกสี่หนึ่งเนี่ย b เนี่ยต้องมีค่าอย่างน้อยคือเป็น เอ่อกำลังหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ทำให้กลายเป็น หกสี่หนึ่งเนี่ยเป็นตัวประกอบนะครับ ทีนี้ มันสามารถ n เนี่ยเป็นอะไรก็ได้เลยคูณตึ๊ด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 แต่โจทย์กำหนดว่า จะต้องมีจำนวนตัวหารบวกอยู่ทั้งหมด สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนพอดีนะครับ ทีนี้การที่จะหา จำนวนตัวหารบวกทั้งหมดของเลขเลข n เนี่ยนะครับ มันสามารถคิดได้จาก การนำเลขชี้กำลังของ เออที่มันเป็นจำนวนเฉพาะที่เป็นเลขฐานทั้งหมดเนี่ยนะครับนำเลขชี้กำลังเนี่ยก็คือ a b สี่เหลี่ยมนี้สี่เหลี่ยมนี้นะครับ มาบวกหนึ่ง เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนะครับว่าบวกหนึ่งเพราะอะไร นำมาบวกหนึ่ง a บวกหนึ่งคูณกับ b บวกหนึ่ง คูณกับ ไอตัวสี่เหลี่ยมเนี่ย บวกหนึ่ง คูณกับสี่เหลี่ยมอันที่ทันถัดมาบวกหนึ่งไปเรื่อยๆเนี่ย อ่ะคูณจบที่สี่เหลี่ยมบวกหนึ่งสักตัวหนึ่งนะครับ โดยจะต้องมีค่าเท่ากับสองศูนย์สองหนึ่ง แสดงว่าแสดงว่า ในที่นี้เนี่ย ทุกตัวเนี่ย ต้องคูณออกมาได้สองศูนย์สองหนึ่งพอดีนะครับ ทีนี้ สองศูนย์สองหนึ่งมันสามารถแยกตัวประกอบเป็นอะไรได้คำตอบก็คือมันคือ สี่สิบสามคูณสี่สิบเจ็ดครับ จบแล้วครับสี่สิบสามคูณสี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่ไม่สามารถแยกตัวประกอบแยกย่อยได้อีกนะครับ ดังนั้นไอ้ตัวตรงนี้มันแทบจะไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่าโกอย่างน้อยของเราต้องการมีเลขเกี่ยวกับตรงนี้มานะครับ เลขที่เหลือเนี่ย ไม่ควรจะมีนะครับ เพราะว่าการจะเป็นแบบนี้ได้เนี่ยแสดงว่าตัวที่เหลือเนี่ยมันต้องกลายเป็นคูณหนึ่งทั้งหมดเลย ดังนั้นไอตัวสี่เหลี่ยม ทั้งหมดเนี่ยก็คือ เป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะกลายเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอย่างน้อยเนี่ยเพราะว่าเออมันต้องมี a กับ b เนี่ย a บวกหนึ่ง b บวกหนึ่งเนี่ยที่ทำให้กลายเป็นสี่ สามคูณสี่ เจ็ดแน่ๆนะครับส่วนที่เหลือก็คือต้องเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมดเลยนะครับดังนั้นตรงนี้ก็คือจะเหลือเป็นแค่หนึ่งเพราะว่าสี่ สาม สี่ เจ็ดมันไม่สามารถแยกตัวประกอบย่อยออกมาได้อีกแล้วนะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะครับก็คือสี่เหลี่ยมจะเป็นศูนย์นั่นเอง สี่เหลี่ยมทุกตัวคือเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันมันต้องเป็นหนึ่งเนาะ อ่ะทีนี้เราก็สามารถเลือกที่จะให้ a บวกหนึ่งเป็นสี่สิบสามก็ได้ครับหรือว่าเออ b บวกหนึ่งเป็นสี่สิบเจ็ดก็ได้เป็นคู่หนึ่งเนาะนะครับหรืออีกคู่หนึ่งก็คือเป็นสลับกันนะครับเป็น a บวกหนึ่งเป็นสี่สิบเจ็ดหรือ b บวกหนึ่งเป็นสี่สิบสามนะครับ ดังนั้น a บวกหนึ่ง เท่ากับ สี่สิบสามอันนี้คู่หนึ่งกับคู่หนึ่งเนาะกับ b บวกหนึ่งเท่าสี่สิบเจ็ดเป็นคู่หนึ่ง หรือคู่อีกคู่หนึ่งครับ หรือ a บวกหนึ่งเนี่ยเป็นสี่สิบเจ็ด แล้วก็ b บวกหนึ่ง เท่ากับ สี่สิบสามครับคู่นี้ก็ได้เช่นกันครับสุดท้ายคู่นี้เนี่ยจะได้เป็น a เท่ากับสี่สิบสอง และ b เท่ากับสี่สิบหกครับ นอกจากนี้ ถ้าคู่นี้เนี่ยอีกคู่หนึ่งคือคู่นี้ครับ จะได้ a เท่ากับสี่สิบหก แล้วก็ b เท่ากับสี่สิบสองนะครับ โอเค คราวนี้โจทย์ถามว่าไอ้เลขจำนวนที่มากที่สุดเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่นั่นก็คือ มันจะมากสุดก็ต่อเมื่อไอ้ตัว b เนี่ยมันต้องมีค่ามากกว่า a เนาะเพราะว่าเออถ้าถ้าสลับกันเนี่ย ไอ้ตัวเลขฐานเนี่ยมันคือหกสี่หนึ่งนะครับหกสี่หนึ่งเป็นค่าที่มากกว่าดังนั้นถ้าตัว b ที่เป็นเลขชี้กำลังที่มากกว่ามันยิ่งทำให้ค่านั้นมากกว่านะครับดังนั้นคำตอบที่มากที่สุดที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือจะเป็นกรณีที่เออตัว b มากกว่า a นะครับก็คือเป็นกรณีนี้นะครับ เพราะฉะนั้น n หรือจำนวนที่ต้องการที่มากที่สุด ซึ่งมีสองห้าหกสิบเป็นตัวประกอบก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ และมีจำนวนตัวหารบวกอยู่ทั้งหมดสองศูนย์สองหนึ่งจำนวนพอดีก็คือ จำนวนนั้นคือ n n จึงมีค่าเท่ากับ สอง ยกกำลังสี่สิบสองครับแล้วก็ คูณกับหกสี่หนึ่ง ยกกำลังสี่สิบหกนั่นเองนะครับ โอเคครับ คราวนี้เราจะมาอธิบายที่มากันนะครับว่าทำไมจำนวนตัวประกอบของตัว n เนี่ย ทำไมมันถึงเป็นสองศูนย์สองหนึ่งเนี่ยมันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ a บวกหนึ่งคูณ b บวกหนึ่งคูณสี่เหลี่ยมบวกหนึ่งแบบนี้ได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมสมมติตัวเลขให้มันง่ายๆก่อนนะครับสมมติว่า เลขที่ว่าคืออ่ะสี่สิบแปดครับสี่สิบแปด สี่สิบแปด เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะคูณกันที่เป็นเลขยกกำลังเนี่ยจัดรูปมันกลายเป็นสิบหกคูณสามเนาะหรือก็คือเป็นสองกำลังสี่คูณสามนั่นเองครับ ซึ่งสมมุติว่าถ้าถ้าใครเออรู้สูตรรู้ที่มารู้แนวคิดเนี่ยเออเราก็ตอบได้อย่างรวดเร็วเลยว่าจำนวนตัวประกอบบวกทั้งหมดที่เป็นไปได้เนี่ย ก็คือจะมีทั้งหมดสิบจำนวนนั่นเองนะครับ คำถามคือแล้วมันคิดยังไงล่ะ ถ้าใครรู้สูตรเนี่ยก็จะตอบอย่างรวดเร็วว่ามันคือสี่บวกหนึ่ง คูณกับสามกำลังหนึ่งตรงนี้เนี่ยเอาหนึ่งเนี่ยหนึ่งบวกหนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับห้าคูณสองคือสิบนะครับ ก็ตอบได้อย่างรวดเร็วเลยครับที่มานั้นก็คือ มันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของเลขสองทั้งหมดกี่ครั้งไม่รู้เหมือนกันเว้นไว้นะครับคูณกับเลขสามทั้งหมดกี่ครั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งการใส่ของในแต่ละตำแหน่งอันนี้คือตำแหน่งของเลขสองที่ใส่ไปนะครับ อันนี้คือตำแหน่งของเลขสามที่ใส่ไปนะครับ ตำแหน่งนี้เราสามารถใส่ทั้งหมดได้ทั้งหมด ห้าแบบนะครับนั่นก็คือไม่ใส่เลย ก็คือสองกำลังศูนย์นะครับ สองกำลังหนึ่งใส่หนึ่งตัวสองกำลังสองใส่สองตัวครับ สองกำลังสาม ใส่สามตัวและสองกำลังสี่ ก็คือ เอ่อใส่สี่ตัวนะครับ ส่วน เลขสามตรงนี้นะครับ เราสามารถใส่ได้ทั้งหมดสองแบบนั่นก็คือกรณีที่ไม่ใส่เลยคือสามกำลังศูนย์ครับ กรณีที่ใส่หนึ่งตัวก็คือสามยกกำลังหนึ่งนะครับ ดังนั้นจำนวนวิธีในการวางในแต่ละตำแหน่งเนี่ยนะครับก็จะสามารถวางได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็คือตรงนี้เป็นห้าแบบนะครับคือสี่บวกหนึ่งนั่นเอง นะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ย ของตำแหน่งที่เป็นเลขสามเนี่ยเราสามารถวางได้สองแบบนั่นคือหนึ่ง สอง สองแบบนี้ก็คือกรณีที่ไม่ใส่สามเลยคือสามกำลังศูนย์และกรณีที่เอ่อใส่สาม หนึ่งครั้งก็คือสามกำลังหนึ่งเนี่ยรวมเป็นสองวิธีนะครับ ก็จะกลายเป็น เอ่อกำลังหนึ่งตรงนี้เนี่ย มันเป็นบวกหนึ่งก็คือเป็นสองนะครับนั่นก็คือจะกลายเป็นห้าคูณสองเป็นสิบจำนวนนั่นเองนะครับ ที่เป็นจำนวนตัวประกอบนะครับ ซึ่งเออเราสามารถว่าว่าแบบโยงเส้นก็ได้เนาะนะครับนั่นก็คือเป็นอันนี้คู่อันนี้ เป็นสองวิธีอันนี้คู่อันนี้ เป็นอีกสองวิธีอันนี้คู่นี้เป็นอีกสองวิธีอันนี้คู่นี้เป็นอีกสองวิธีและสุดท้ายก็อันนี้คู่นี้เป็นอีกสองวิธีนะครับนั่นก็คือ ในแต่ละอันของห้าเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเนี่ยแต่ละอันสามารถ เออมีตัวประกอบอีกสองตัวดังนั้นจำนวนวิธี หรือจำนวนตัวประกอบทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นห้าคูณสองก็คือสิบตัวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการอธิบายแนวคิดแบบคร่าวๆเนาะ แบบยกตัวอย่างตัวเลขครับ สมมติเป็นตัวแปรล่ะครับสมมติว่าเป็น a a สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเออจำนวนเฉพาะได้เป็นตัว p นะครับ p ตัวที่หนึ่ง ยกกำลัง k ตัวที่หนึ่ง โดย p กับ k เนี่ย p คือจำนวนเฉพาะบวกและ k คือจำนวนเต็ม บวกนะครับ แล้วก็เป็น p สอง k กำลังสอง ไปเรื่อยๆจนถึงตัว pn k กำลัง n นะครับ ทีนี้ ในแต่ละตำแหน่ง มีจำนวนเฉพาะ p ทั้งหมด n ตัวเนาะ ครับ ในแต่ละอัน เราสามารถวาง p แต่ละอันเนี่ย p ตัวที่หนึ่งเราสามารถวาง p ได้ทั้งหมด k บวกหนึ่งวิธี k หนึ่งบวกหนึ่งวิธีนะครับ ตำแหน่งถัดไปก็จะเป็น k สองบวกหนึ่งวิธี ไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งถึง k ตัวที่ n ก็สามารถวางได้ทั้งหมดเป็น kn บวกหนึ่งวิธีนะครับ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมสุดท้ายแล้วเอ่อจำนวนตัวประกอบทั้งหมดของไอตัวเลขนั้นๆเนี่ย เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเลขชี้กำลังมาบวกหนึ่งแล้วมาคูณกันนั่นเองนะครับ ก็เป็นอันอธิบายแนวคิด ของข้อนี้ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับก็สำหรับวันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ